สวัสดีค่ะ EP ที่ 202 ในหัวข้อเรื่อง Credit Bubble ที่กำลังจะพังหรือ ฟองสบู่เครดิต เป็นวิกฤตที่กำลังก่อตัวและน่าจะจบแบบไม่สวยสำหรับหลายคนที่ยังคิดว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ตลาดเริ่มแสดงอาการกระสับกระส่าย เห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะในแง่ความเสี่ยง มีหลายตัวอย่างให้ดูนะคะ ตอนนี้มันเป็นภาพผสมหลาย ๆ อย่างซับซ้อนกัน หนึ่งในนั้นก็คือสถิติสำคัญของรัฐบาลสหรัฐ ที่ปกติคนจับตามอง เช่นตัวเลขการจ้างงานที่หยุดการรายงานไปพักใหญ่ และกำลังจะกลับมาเร็ว ๆ นี้ ความกังวลคือพอกลับมาแล้วอาจเปิดเผยว่า Real Economy อาจไม่ดีเท่าที่ตลาดหวังหรือตีความเอาไว้ อีกเรื่องที่กดดันตลาดคือบิตคอยน์ที่ร่วงแรงมาก จากจุดหนึ่งที่เคยอยู่ประมาณ 126,000 ดอลลาร์ร่วงลงไปต่ำกว่า 90,000 ดอลลาร์ ก่อนดีดขึ้นมานิดหน่อย การร่วงรอบนี้เหมือนสัญญาณให้หลายตลาดเริ่มสะดุ้ง เพราะมีหลายกองทุนถือสัญญาเลเวอเรจอยู่ ส่วนพวกหุ้นกลุ่มเทคก็เริ่มหมดแรง เจ็ดนางฟ้าที่เคยดันดัชนีตลาดกลับเริ่มชะลอตัวจนคนเริ่มกังวลว่า กระแสกำลังจะจบ แต่ปัจจัยตัวใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ใต้พรมคือฟองสบู่เครดิต ที่เกิดจากแบงก์ปล่อยเครดิต เพื่อให้คนไปซื้อหุ้นต่อ แล้วผลักราคาหุ้นให้สูงขึ้นแบบผิดธรรมชาติ ตัวเลข margin ล่าสุดจากองค์กร FINRA ผล Broken Check อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ เฉพาะโบรกเกอร์ที่ปล่อยให้ลูกค้าเท่านั้นนะ ซึ่งเป็นข้อมูลแค่ส่วนเดียว ส่วนหนี้ของ Leverage จริงในระบบ เพราะมันยังมี Hedge Fund สถาบันใหญ่และ Family Office ที่กู้จากธนาคารโดยตรงอีก ซึ่งไม่ได้เข้าไปอยู่ในสถิติแบบเดียวกัน หนี้ของ Hedge Fund กับธนาคารอาจเท่ากับหรือมากกว่าตัวเลขที่เห็นด้วยซ้ำ รวมแล้วหุ้นที่ถูกถือด้วยเงินกู้ น่าจะสูงถึง 5-10 ล้านล้านดอลลาร์ และเมื่อราคาเริ่มร่วง ระบบจะเริ่มขายอัตโนมัติ เพราะหลักประกันมูลค่าหดตัว ไล่กันไปเป็นทอดๆ ยิ่งดูที่บิตคอยน์จาก 120,000 ดอลลาร์ ลงไปแถวๆ 90,000 ดอลลาร์ ก็ร่วงไปประมาณ 25%สำหรับคนที่ถือ Leverage มันก็เริ่มเข้าโซนที่เรียกว่า โดนไล่ขายแบบถล่มทลายได้ง่ายมาก ถ้าตลาดไหลต่ออีกนิดนึง ก็ทลายลงทั้งพอร์ต เราไม่รู้เลยว่านี่คือจุดแตกของ Credit Bubble หรือยัง เพราะเฟดเพิ่งจะเริ่มประกาศเบรก QT แล้วก็หันมาเริ่มใช้ QE อีกรอบ เป็นสัญญาณว่ากำลังปั๊มสภาพคล่องใส่ตลาดอีกครั้ง และยังตอบไม่ได้ว่ามันจะช่วยพยุงตลาดได้จริงไหม เพราะเรื่องแบบนี้รู้คำตอบก็หลังเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเสมอ ตอนนี้การถือหุ้นกลายเป็นเกมที่อันตรายสุดๆ ทางหนีคือลดเครดิตออกจากหนี้ แล้วไปถือเงินจริงอย่างทองคำ เหตุการณ์ปี 2008 ถึง 2009 ตอนนั้นทองก็โดนขายจาก 1,000 ดอลลาร์ ลงไปถึง 680 ดอลลาร์ เหมือนโดนทุบไปพร้อมตลาด แต่พอฝุ่นหาย ทองกลับพุ่งไปถึง 1,920 ดอลลาร์ในรอบต่อมา แต่ครั้งนี้คงไม่ตกแรงเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังฉวยโอกาส ซื้อทองจริงเข้าคลังทันทีที่มี supply ออกมา ตลาดกระดาษจะผวนผัน แต่ตลาดทอง physical ไม่น่าจะโดนกระแทกแรงเหมือนก่อน เพราะ demand ของจริงแข็งมาก ส่วนหุ้นเหมืองทองอาจโดนขายก่อน เพราะคนมักขายของดีที่มีกำไรและเก็บขยะที่ขาดทุนไว้ตามนิสัยมนุษย์ตามปกติ ทำให้หุ้นเหมืองอาจย่อแรงกว่าโลหะจริง สรุปนะคะ เรากำลังเดินเข้าโหมดผวนผันหนัก และคนที่เห็นโครงสร้างของผวนผัน จะเริ่มรับมือได้ดีกว่า และปีนี้กับก่อนวิกฤต 2008 มีความเหมือนล้าหลายหลายอย่าง แต่มีความแตกต่างมากคือ demand ทอง physical จากธนาคารกลางที่แรงผิดยุคก่อน ซึ่งเป็นตัวแปรใหญ่ของรอบนี้ ตอนนี้จีนกำลังเดินเกมเปิดเส้นทางให้ทองแลกหยวนได้ง่ายขึ้น ผ่านการเปิดตลาดเซี่ยงไฮ้ในฮ่องกง ซาอุดิอาระเบีย และกำลังขยายไปอาเซียน ซึ่งจะทำให้กลุ่ม BRICS ทั้งชุด สามารถใช้ทองกับหยวน เป็นระบบชำระเงินคู่กันในอนาคต และอาจมีอัตราแลกเปลี่ยนทองหยวนแบบคงที่ในรูปแบบในอนาคตด้วย demand ทองคำของธนาคารกลางน่าจะพุ่งขึ้นอีก เพราะประเทศเล็กๆ ก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ถ้าโลกเดินไปในระบบใหม่ที่ใช้ทองมากขึ้น ก็ต้องเริ่มสะสมตั้งแต่ตอนนี้ ไม่อย่างนั้นจะหาของไม่ได้ในอนาคต ค่ะ EP นี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมไปที่ Facebook ของอาจารย์สายันหรืออัตตาศาสตร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ